เขามาสั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยนะคะ
ครับพี่
ไม่ต้องรอ
ระวังหัว เหมือนเดิม
ครับ
นี่ลูกค้าขาประจำบอกว่าเหมือนเดิม แล้วก็สแกน นี่ ประมาณ2 ขีดได้ไหม
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel ร้านนี้
ลูกค้าส่งซิกกันแล้ว
สุดปังฉุดไม่อยู่อะไรก็เอาไม่ลง
ตกลงเท่าไหร่พี่3 ขีดหรือ4 ขีดไอ้3หรือ
นี่
2 ขีดครับผม
2 2 ขีดเนาะ50 บาท
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังราคาเดิมขีดละ25 บาทเหมือนเดิม
นี่อันนี้ก็เลาะ
นะครับ นี่อันนี้เขาเลาะอันนี้หัวนี้เลาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรอดูอันใหม่ นะครับ ให้ดูลีลาการเลาะนะครับร้านนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆตลาด
อันนี้ชื่อตลาดอะไรนะลืม
คำไฮ
คำไฮ
คำไฮ ไม่ใช่นาคำไฮนะ
ไม่ใช่หน้าคำไฮอยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> อยู่คนละจังหวัดไหม
ใช่
นะกำแพงอยู่หนองบัวลำพู
โอ
หนองบัวลำพูนะค้รับอันนี้คำไฮขอนแก่น
โหแต่คนเยอะจริงๆนะ อันนี้มันหมู่บ้านหรือจังหวัด ดูที่คน
<laughs> คนเยอะมาก
นี่มันหมู่บ้านหรือจังหวัดคนเยอะจริงๆวันนี้กี่หัวแล้วครับเนี่ย
7ครับผม
7 หัว
หมดไปแล้ว7หัว
แสดงว่ามาวันละ10 หัวแล้ว ลูกค้าจะ
ลูกค้านะครับเข้ามาซื้อได้เลย
มาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราเหมือนเดิมเราก็จะ ไปอีกเพราะเราติดใจ อร่อยมาก กล้า confirm ว่าอร่อยจริงๆ
อร่อยใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็คือตัวหมูหัวหมูก็อร่อยแล้วก็ตัวน้ำจิ้มก็อร่อย นี่ให้ดู
นี่ พี่เอ้ยไปยำใส่แตงกวาไปยำใส่ไอ้พวกหอมใหญ่หอมแดงหน่อยนะสุด
น้ำจิ้ม
ๆไม่ก็คือหมายถึงว่าเราเอาผักไปวางแล้วก็น้ำจิ้มราดเลย
นะน้ำจิ้ม ละอ๋อไม่แต่ผมว่าแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เออ
จิ้มกินกับไอเนี้ย
นี่ ไงคน
น้ำเก๊กฮวยอ่ะ
เลย
ใช่น้ำเก๊กฮวยยี่ห้อลีโออ่ะ
ยิงดิ นักเก๊กฮวยวูด
ยี่ห้อเหลียว
แล้วมันจะฟินมากอ่ะ
นี่แกะไปแล้ว นี่
แล้วมันสุกแล้วมันจะออกเองของมันเลยครับ
นะฮะ
ไม่ติดกระดูกเลย
ใช่ อ๋อไม่ติดเลย นี่นะอันเนี้ยผมเปิดกล้องนะอันเนี้ยไม่ถึงนาทีเขาเลาะเสร็จแล้วอ่ะ
เออ อ้าวเสร็จแล้ว
นี่
อันนี้ก็คงไม่รอแล้วเนาะ เพราะว่าเอาไว้โชว์ก่อน
รอไหมอันนี้รอไหม
ยังครับ
ยังใช่ไหม
ยังเพราะว่าต้องขายตรงนี้ให้หมดก่อน
อ๋อ
ของผมเอาสัก50 บาทได้ไหม นี่
ไม่เดี๋ยวอันนี้เลยเดี๋ยวรวมของผมไปเลย
เป็น
100 100
100 อ่ะ นี่ ส่วนไหนของหมูอร่อยทั้งหูทั้งอันนี้มันก็อร่อยเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันครับ
ถ้า 100นี่เขาผสมได้ไหม
ได้ครับผมได้ทุกอย่างเลย
เอางี้เดี๋ยวอันนี้ยกหู
แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
ยกหูหนึ่ง
หนึ่งเอาหนึ่งหูก่อน
หนึ่งหูก่อน หนึ่งหูนี่ได้
อีกหูมันจะน้อยใจไหมอ่ะ
<laughs> ได้เดี๋ยวหูเบาข้างเดียว
อันนี้ 3 ขีดเหมือนเดิมครับผม
3 ขีดเหมือนเดิม
3 ขีดเหมือนเดิม
ก็75อยู่เลย
ใช่ครับ
75 แล้วก็เอาตัว
ตัวไหนครับ
เติม
เติมให้ครบ100
ส่วนนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ส่วนนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นพวกเนื้อตรงแก้ม
ตรงนี้อร่อยใช่ไหม
เขาก็บอกอร่อยหมดเลยเพราะเขาขายของ
อร่อยอร่อยทั้งหัว
อร่อยทั้งหัว นี่คือ
เอาเลยดีครับสั่งได้เลยนะ
สั่งได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
นี่อันนี้
แล้วก็จะหั่นให้ อันนี้ก็คือ4 ขีด
นี่แถมเป็นครึ่งกิโลให้ครับผม
อ๋อ
แถมไปครึ่งกิโล
โอ
โอ้โห
้ พี่ผมจำได้ตอนที่หมูขึ้น200กว่าเนี่ยของพี่ไม่ได้ขาย25แน่นอนตอนนั้นขายเท่าไหร่
เท่านี้ครับผม
ราคาเท่านี้ไม่เคย
ฮะ
ใช่
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ตอนนั้นหมู200กว่าบาทเลยนะตอนนั้นไปขายที่ไหนก็หัวหนึ่งก็400-500นะ
ใช่
<laughs> รู้ราคาไม่ขยับเลยเนาะอ๋อ ดู นี่ครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าหน้ากากหมูแล้วก็มีน้ำจิ้ม โอ้โหหมูน่ากินมากเลย
รอแป๊บนึงนะครับผม
อืม
แป๊บเดียวนะ
นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจับให้ดูนะนี่น้ำจิ้มเราบอกเด็ดมากอันเนี้ย สุดๆสุดๆบอกเลยนะครับ
บังปะ
ไม่
ลูกค้าก็ทำคล่องมากเลยเนาะ100 บาท
นี่นะแล้วราคานะครับนี่ขีดละ25 บาทไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะครับ
พี่เอาตังค์นี้ก่อนเนาะ
ได้ได้
คุณแม่เท่าไหร่นะครับ ครับ
1 ขีดก็ขายนี่
ไป1 ขีดก็ขาย20อะไรนะ25 บาท
25 บาท
อันนี้คือ25เหรอ
ใช่
โห
อันนี้25 บาท
โอ้โห
นี่แถมด้วย
ดีกว่าไปซื้อหมู3ชั้นกินอีกนะ <laughs> ต้องไปนั่งต้มเลยนะ
<laughs>
เส้นหนึ่งได้เลย โอ้ ไปถึงก็จิ้มจิ้มจิ้มได้เลยเนี่ยอร่อย โอ้ยพี่ข้าวแค่5 บาทก็อิ่มแล้วเนี่ย
ใช่
30 บาทอิ่มมากเลยนะ
นะครับขอบคุณนะครับ
พี่เอาเท่าไหร่ครับ
เอา2 ขีด
2 ขีด
เอาส่วนไหนดี
พี่เอาส่วนไหน
ชอบแบบไหน